ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า โลกทั้งโลกกำลังสั่นสะเทือนด้วยพลังจากตะวันตก อังกฤษยึดพม่า ฝรั่งเศสครองอินโดจีน บ้านเมืองรอบข้างสยามต่างตกอยู่ภายใต้เงาอาณานิคม แต่ที่สยามประเทศเล็กๆ แห่งนี้ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ เพราะมีพระมหากษัตริย์ผู้หนึ่ง ผู้มองไกลไปกว่ากำแพงเมือง มองเห็นอนาคตที่ต้องเปลี่ยน เพื่อรักษาเอกราชเอาไว้ พระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ ห้า ผู้เป็นดั่งกษัตริย์นักปฏิรูป พระองค์ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เมื่อยังทรงพระเยาว์ สมเด็จเจ้าพระยามหาสาวภา เป็นผู้สำเร็จราชการแทนในช่วงต้นรัชกาล พระองค์เสด็จประพาสสิงคโปร์และอินเดียตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ และนั่นคือครั้งแรกที่พระเนตรทอดเห็นโลกใหม่ เมืองท่า เรือกลไฟ อาคารสไตล์ตะวันตก พระองค์ตระหนักว่าหากสยามไม่เปลี่ยนแปลง สยามจะไม่รอด สยามเคยมีทาสเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจและสังคมมาหลายร้อยปี แต่ในโลกใหม่ การคงระบบทาสไว้คือสัญลักษณ์ของความล้าหลัง รัชกาลที่ ห้า จึงค่อยๆ ปฏิรูปการเลิกทาสทีละขั้น เพื่อไม่ให้เกิดความปั่นป่วนในสังคม จนในที่สุดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สยามได้เลิกทาสอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่การปลดปล่อยผู้คน แต่คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ พระองค์ทรงตั้งกระทรวง ทบวงกรม จัดระเบียบราชการแบบตะวันตก ส่งการศึกษา ส่งนักเรียนไปต่างประเทศ ตั้งโรงเรียนสมัยใหม่ โรงเรียนแพทย์ และโรงเรียนนายร้อย สยามกำลังก้าวสู่การเป็นรัฐที่มีระบบจัดการทันสมัย ไม่ใช่เพียงอาณาจักรโบราณ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รถไฟสายแรกจากกรุงเทพไปอยุธยาแล่นออกจากชานชาลา ไฟฟ้า เสาโทรเลข และตู้ไปรษณีย์เริ่มปรากฏในกรุงเทพ ผู้คนทั้งตื่นเต้นและตกตะลึง ช้างม้าและเกวียนยังคงอยู่ แต่ควบคู่กับรถไฟและแสงไฟฟ้า กรุงเทพเริ่มเปลี่ยนโฉมจากเมืองเก่า สู่มหานครสมัยใหม่ ขณะที่มหาอำนาจยุโรปบีบเข้ามาใกล้ รัชกาลที่ ห้า ทรงเลือกหนทางการทูต พระองค์เสด็จประพาสยุโรปถึงสองครั้ง ทรงเข้าเฝ้ากษัตริย์และราชินีแห่งยุโรป ทรงเจรจาเพื่อรักษาสถานะของสยาม แม้ต้องสูญเสียดินแดนบางส่วน แต่พระองค์เชื่อมั่นว่าเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ และสยามก็รักษาเอกราชไว้ได้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตทั้งแผ่นดินร่ำไห้ พระองค์ทรงเป็นพระปิยมหาราชผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชน มรดกที่พระองค์ทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงความก้าวหน้า แต่คือเอกราชของชาติไทยที่ยังยืนหยัดจนถึงทุกวันนี้ การปฏิรูปของรัชกาลที่ ห้า ไม่ใช่เพียงการสร้างความเจริญ แต่คือการสร้างเกราะคุ้มครองเอกราชให้แก่สยาม นี่คือเรื่องราวของกษัตริย์นักปฏิรูปผู้ก้าวทันโลกและทำให้โลก